วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ หลายคนก็ว่าเป็นวันแห่งความรักแหละตาม ธรรมเนียมของต่างชาติเขา แต่วันนี้ก็เป็นวัน เกิดของโยมแม่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า ซึ่งสิริอายุก็ เจ็ดสิบสี่ ปี ตอนที่จำพรรษาอยู่เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงพี่ก็จะนั่ง ตั้งจิตอธิษฐาน นะอุทิศส่วนกุศลไปให้ โยมแม่ รัตนาสมภาวะ แล้วก็โยมพ่อ ปาน คำศรีซึ่ง ได้ เสียชีวิตไปตั้งแต่หลวงพี่ยังอายุจำความไม่ได้ น่าจะประมาณ สี่ห้า ขวบ ซึ่งจำพรรษาอยู่นี่ก็ได้ ตั้งจิตอธิษฐาน นะในการทำบุญ แล้วก็จุดธูป นะเพื่อ เพื่อ แผ่เมตตาไปให้ท่านที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ ก็ใครที่มีโอกาสก็ ทำนะฮะทำความดีวันนี้นะเราก็อยากให้ไม่เป็นสตอรี่ก็ อัดวิดีโอไว้เผื่อให้ลูกให้หลานเอาไปลง YouTube นะ ในการที่เราได้มาปฏิบัติธรรม อยู่ที่นี่ นี่ก็เป็นกุฏิที่หลวงพี่จำพรรษาอยู่ ก็ไม่มีอะไรมาก กลางคืนก็จะเป็นแบบเนี้ย มืดๆนะมีบาตรมีอะไรเนี่ย มีไฟอยู่ดวงหนึ่ง ก็จะมีขาตั้งกล้องประมาณนี้ ซึ่งก็เป็น กุฏิเก่านะ กุฏินี้เป็นสร้างมานะปี สองพันห้าร้อยสิบ เสร็จพอดี ตอนนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ประมาณ หกสิบ กว่าปีแล้วกุฏินี้ หกสิบสี่ ปีแล้ว นะ ก็ถือว่าเป็นบุญที่ได้มาพักอาศัย ได้มาพึ่ง ใบบุญของ พระครู โสภิตสารธรรม ซึ่งเป็น เจ้าคณะอำเภอประจำวัดสุวรรณารามแห่งนี้ ซึ่งหลวงพี่เองก็ จะลาสิกขาในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เลยต้อง ทำ คลิปไว้เป็นความทรงจำ อันนี้ก็จะเป็นพระเมตตานะ พระเมตตานี่ก็เคยไปที่อินเดียมา หลวงพี่ก็ไปนั่งวิปัสสนาอยู่ที่นั่นแหละ ที่ รัฐพิหารประเทศอินเดีย ก็ตรงที่ พุทธคยาเขาเรียกนะ พุทธคยา ซึ่งก็จะมีองค์พระเมตตา สามารถเข้าไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เมื่อก่อนนะ ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดี